สวัสดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปเฉลยนะครับข้อสอบ A-Level ปี 67 นะซึ่งเป็นการสอบครั้งที่ 2 แล้วนะครับที่เราใช้ชื่อว่า A-Level นะเป็นข้อสอบหลักสูตรใหม่ สำหรับน้องๆที่อยากทำข้อสอบหลักสูตรใหม่เนี่ยสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่ปี 64 นะครับ 64 65 66 67 พวกนี้จะเป็นข้อสอบหลักสูตรใหม่หมดเลยนะครับผมถ้าข้อสอบก่อนปี 64 นะครับบางข้อโอเคแต่บางข้อจะเป็นข้อสอบหลักสูตรเก่า นะครับที่เขาไม่เอามาออกข้อสอบแล้วนะอันนี้ควรรู้ไว้ ข้อสอบก็ยังคงเป็นรูปแบบเดิม นะครับ30 ข้อ 90 นาที นะตกข้อละ 3 นาที ก็ถือว่าไม่เยอะแต่ก็ไม่น้อยจนเกินไป 25 ข้อแรกเป็นช้อย นะข้อละ 3 คะแนน 25 คูณ 3 ก็ 75นะแพทเทิร์นเดิมกับสมัย 9 วิชาสามัญ 5 ข้อหลังข้อละ 5 แต้มเป็นเติมคำอีก 25 คะแนน นะครับ75 บวก 25 ก็เป็น 100 คะแนนพอดี นะ เหมือนเดิมข้อแรกส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเซต อ่ะไม่เสียเวลาเรามาดูพร้อมกันเลย โจทย์บอกว่า A B C เป็นเซตในเอกภพสัมพัทธ์นะครับหลายคนเวลาเจอ 3 เซต นะเคยเรียนมา ก็จะวาดโลโก้ช่อง 7 แบบนี้ ถามว่าได้ไหมสำหรับข้อนี้ก็ได้นะลูก นะ จะวาดแบบนี้ก็ได้ นะครับแต่บังเอิญพี่หนึ่งเห็นเงื่อนไขนี้ เขาบอกว่า C เป็นสับเซตของ A ลบ B A ลบ B คืออะไรนะ อยู่ ใน A แต่ ไม่อยู่ใน B พอเจอเงื่อนไขนี้เข้าไปเนี่ยพี่ขออนุญาตวาดใหม่ดีกว่า พี่วาดแบบนี้ครับ นะนี่ A นะนี่ B C ต้องเป็นสับเซตนะครับจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของ A ลบ B นี่ครับวาด C ในนี้ นี่ เพราะตรงนี้คือ A ลบ B ทันไหมลูก A ลบ B คืออยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B วาดแบบแรกก็ทำได้นะครับ นะแต่อาจจะยุ่งยากนิดนึงพี่หนึ่งขออนุญาตวาดแบบ 2 เอาละได้รูปมาแล้วนะครับ C เป็นสับเซตของ A ลบ B อ่ะขออนุญาตลบรูปนี้ทิ้งแล้วกัน อ่านโจทย์ต่อ A รวมกับ B มี 20 A จะกรอกยังไง A มีจำนวนสมาชิกเป็น 2 เท่าของ B union C กรอกยังไงยังกรอกไม่ได้เลยนะ มาดูครับ A sec B union C เท่ากับ 7 A sec B มันคือตรงกลางนี้ เนี่ย A sec B เอาไปรวมกับ C นะครับมีค่าเท่ากับ 7 ถ้าอย่างนี้ขออนุญาตสมมุติเลยละกันให้นี้ชื่อ x ตรงนี้ชื่อ y แปลว่า x บวก y เท่ากับ 7ทันไหมลูก โจทย์ถาม b ลบ a มีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่ b ลบ a คือเขียวๆอันนี้ เอางี้ละกันจัดเต็มเลย 4 ตัวแปร นะมี a b แล้วก็ x y เริ่ม จาก AUB เท่ากับ 20 AUB มันก็คือ A บวก B บวก x บวก y เอาพี่หนึ่ง ใส่วงเล็บที่ x y ทำไมก็นี่ไงเรารู้แล้วว่า x กับ y มีค่าเป็น 7 นะพี่หนึ่งก็เลยแกล้งใส่วงเล็บไว้ นะย้ายข้างไปก่อน a บวก b เป็น 13 เป็นสมการที่ 1 ต่อมาครับจาก NA เท่ากับ 2 เท่าของ NB union C NA เนี่ยคือ x บวก y บวก b เท่ากับ 2 เท่า ของ NB union C B union C คือ a บวก x บวก y ทันไหมลูก B union C B ทั้งหมดนี้ B ทั้งหมดนี้ แล้วไปรวมกับ C ทันไหมครับ เพราะ B union C ก็จะมี a บวก x บวก y เหมือนเดิมจงใจใส่วงเล็บที่ x กับ y เอาไว้ เพราะจะแทนด้วยเลข 7 เลย ก็ได้ว่า b บวก 7 เท่ากับ 2a บวก 14 นะ โอ้ ก็จะได้ว่า b เท่ากับ 2a บวก 7 เป็นสมการที่ 2 เห็นไหมตอนแรกเหมือนจะมี 4 ตัวแปร ถ้า 4 ตัวแปรต้องมี 4 สมการ นะเอาเข้าจริงๆเขาก็ยังปราณี นะ เหลือแค่ 2 ตัวแปรเท่านั้น เอาค่า b จากสมการที่ 2 แทนลงในสมการที่ 1 ครับ a บวก b b แทนด้วย 2a บวก 7นะถึงตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วลูกแก้สมการด้วยความรวดเร็วโอ้ นะเร็วไป <laughs> 13 ลบ 7 ได้เท่าไหร่ 13 ลบ 7 ได้ 6 นะครับ a เป็น 2 ก็จบ นะเพราะโจทย์ถาม อยู่ใน b แต่ไม่อยู่ใน a นะ b ลบ a ก็คือถามตัว a นั่นเองก็ตอบ 2 3 แต้ม อุ้ย3แต้มแรกนี่ถือว่าสำคัญนะลูกอุ่นใจ นึกภาพออกป่ะ เวลาไปสอบอะ ทำข้อแรกได้นี่เฮ้ยฮึกเหิมฮึกเหิม ใช่ป่ะบางคนข้อแรกไม่ได้ข้อ2งงข้อ3ยากผ่านอุ้ยใจแป้ว นะครับนี่ได้ข้อแรกแล้วบอกเลยอุ่นใจ สู้ตายสู้ตาย <laughs> อ่ะลอกให้เรียบร้อยครับข้อแรกก็ถือว่ากลางๆนะไม่ยากมาก